สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ภามี คลิปประหยัดประหยัดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ก่อนวัน คริสต์มาสนะคะ ทางร้านที่อังกฤษนะคะ เขาจะปิดช่วงวันคริสต์มาสนะคะ ของในร้านนะคะ เป็นพวกของสดเขาจะขนออกมาเลนะคะ เพื่อนๆขาไม่ว่าจะเป็น หมูหมากาไก่นะคะ หมาอาจจะไม่มีนะคะพี่ภาพูดเตลิดไปนิดนึง เขาจะขนออกมาถูกมากเลยนะคะ อย่าง turkey นะคะ ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะคะ ราคาเกือบห้าสิบปอนด์นะคะ ก็ลดลงมาเหลือหกปอนด์กว่าๆนะคะ หกปอนด์ นิดๆนะคะ อ่า พี่ภาคิดว่าประมาณ กี่กิโลนะ หลายกิโลอยู่นะคะ สิบเอ็ด กิโลหรือเปล่า พี่พี่ภาไม่รู้นะคะ พี่ภาลืม พี่ภาขอโทษด้วย แล้วก็เป็นพวกซีฟู้ดนะคะ ถูกหมดค่ะเพื่อนๆ อร่อยจังตังอยู่เยอะนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราต้องรู้จักใช้รู้จักสอยนะคะ สมัยนี้เงินทองมันหายากนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆดูสิคะ ปลาตัวใหญ่ๆโตๆนะคะ ลดลงมาเหลือสามสิบเพนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้กรอก พวกซอสซิส พวกอะไรทั้งนั้น ปลาตัวนี้นะคะ ราคาเจ็ดปอนด์นะคะ เสียงลูกกับพ่อเขาเล่นกันนะคะ ไม่มีการ ทำร้ายร่างกายนะคะ อย่างปลานะคะ ปลาซีบาส ปลา แมคโครอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะถูกหมดนะคะ พี่ภาซื้อของทั้งหมดวันนี้นะคะ ซื้อไม่ถึงยี่สิบปอนด์นะคะ เพื่อนๆขารวมทั้งหมดถูกมากค่ะ ถูกเสด็จ พี่ภาก็ไม่เคยไปเจอเจอเจอถูกขนาดนี้นะคะ อย่างดีก็เล็กๆน้อยๆอย่างปลาตัวนี้ละค่ะ อย่าง เอ๊ะตัวนี้ไม่ใช่เป็ดนะคะ มันใหญ่กว่าเป็ดห่านนะคะ ตัวนี้ประมาณสี่สิบสองปอนด์นะคะ ก็เหลือหกปอนด์เอ่อเหลือแปดปอนด์นะคะ เพื่อนๆ ราคาเท่ากับ <laughs> ไข่นี้ก็ราคายี่สิบห้าปอนด์นะคะ ยี่สิบห้าเพนนะคะ ส่วนปลานี้นะคะ เป็นปลา พี่ปลา พี่ภาไม่รู้จักนะคะ ว่าปลานี้บ้านเราเขาเรียกปลาอะไรที่ปากแหลมๆ ถ้าเรารู้จักใช้รู้จักประหยัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เงินทองให้มันอยู่ในกระเป๋าเรานะคะ ใช้สอยรู้จักประหยัดเพราะว่า สมัยนี้เงินทองมันหายากนะคะ เราอย่าใช้เงินเกินตัวนะคะ นี่เพื่อนๆอย่าคิดว่ามันเป็นของที่ว่าหมดหมดอายุหรือว่าอะไรนะคะ อันนี้มันไม่ใช่หมดอายุนะคะ แต่เขาจะร้านเขาจะปิดหนึ่งวันนะคะเขาก็จะโละของออกนะคะที่นี่จะทำอย่างนี้แล้วนี่เพื่อนๆคอยดูนะคะเมื่อ อ่าวันก่อนถึงวันปีใหม่ วันที่สามสิบนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้อีกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่พี่ภาคงไม่มีปัญญาเอามาเก็บเอาไว้อีกแล้วแล้วค่ะเพราะว่าตู้เย็นพี่ภาสองใบเต็ม เต็มจนร้องอีดอาร์ตเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะใช้สอยประหยัด เงินอยู่กับเราดีกว่านะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลตัวเองนะคะขอให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆจ๋ารักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ